ปาดพี่น้อง หลายคักพี่น้อง ปลา โอ้ย พุ้นเนาะ ตาย ซอยแน่พี่น้อง เบิดซอยแน่ หลายคัก บาดนี้ ตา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  เบิ่งนำกันเด้อ จนบ่จักสิปลดพี่น้อง หอบขึ้นเฮือเลย หลายคัก เบิ่ง เบิ่งซอยกันแน่พี่ เบิ่งเอา ตาย ปลา หมานคักแท้ จนบ่จักปลด หอบขึ้นเฮืออย่างเดียวเลย
ตาย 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 บ่เน่าบ่
ครับ
มันสิบ่ปานใดดอกเนาะ
โอ้ย หมาน หมาน หมานพี่น้อง โอ้ย ไปนะ ยังมีมาต้องมาแทงขึ้นมาอีกนะ จักสิเฮ็ดเลย ตายก็ตายบัดนี้ หลายคักหลายแน่ พุ้น โอ้ สาวขึ้นมาอีก ตาย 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 จักเฮ็ดเลย พุ้น เบิ่ง เบิ่งนำกันบัดนี้ สิหาว่าวะ อี